ยาซานาอัตนามาตเด้
เอาเจ้าเขาเจ้าเขา
เอาพญานาคเนาะนั่น ฟ้อนงามๆตัว เปียมาฟ้อนใกล้ๆมาแล้วมาปูใกล้ๆปูนาโคอีมาแล้ว
เจ้ากระแจ้งมาเบิดเงี้ยนได้ไหม
พญานาคน้อย พญานาคน้อยเด้อค่ะเด้ออันนี้ปู่ล่างปู่นาโคนะคะแม่ไล่ถ่ายคลิปให้เบิ้ง ลงล่างน้องมิ้นค่ะปู่นาโคค่ะ ให้เลข068ค่ะปู่นาโคให้068ล่าง62ค่ะ อันนี้เป็นร่างปู่นาโคนะคะ แฟน FC ทางบ้านก็ได้แม่ไล่ถ่ายคลิปของปู่นาโคค่ะลงล่างน้องมิ้นค่ะ เพิ่นให้โชคลาภ068ล่าง62ค่ะ
บ่ได้บ้านเงี้ยนมา นานแล้ว
อันนี้ก็นาคน้อยค่ะนาคน้อย
โอ้ยให้รางวัลเด็กน้อยอยู่ตรงวันเนี่ย
ลำถวายปู่ค่ะ
สามตัวแท้กูเอ้ยวันเนี่ยจะมันพักเลย สามตัวสี่ตัวตัว แยกเป็นสี่ตัว เอาเพื่อนตากระพริบกระพริบแต่ว่า
ปู่นาโคมาผ่านล่างน้องมิ้นนะค่ะเด้อ เพิ่นให้โชค068กับ62ค่ะ ปู่นาโคค่ะนี่กำลังล่ำ ถวายเพิ่นยาน้องมิ้นค่ะโดยน้องมิ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นหลานชายของน้องมิ้นค่ะ ฟ้อนล่ำถวายให้ปู่น้ำกันค่ะ มื้อนี้แม่ไล่ก็ ฝากช่องใหม่นี่เด้อค่ะเด้อแม่ไล่พารวยกดติดตามให้แม่ไล่น้ำให้ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่กดกระดิ่งให้แน่ค่ะ
อ้าวแมวไปได้ละบัด
โอ้ลำสวยๆลำสวยๆ ปูเจียตานามากุรยาสเตเอตนามาตจี อาตระดามาตระอุเชียตระบากุระเด ลำสวยๆลำสวยๆ บ้านพญานาคค่ะบ้านแม่ไรเป็นบ้านพญานาค <coughs> สายพญานาคลง ทุกองค์ค่ะ อันนี้น้องมินก็เป็นลูกสาวแม่ไรค่ะ ท่านปู่นาโคลงมาประทับร่างค่ะ เพิ่นลงมาให้โชค068ล่าง62ด้วยค่ะเด้อแฟน FC ทั้งบ้านก็ได้ เมื่อนี้ปฏิหารย์ปู่นาโคได้ลงมาผ่านล่าง น้องมินค่ะ
อันนี้นี่แหมสิให้ตัวใดก็บอกมาได้น่ะ สิให้ตัวใดนี่
มันฟ้อนเป็นดีแล้วที่ได้ตัดสุดสีเขียวให้น้ำพญานาค
เนี่ยแตกเนี่ยแตกเลยล่ะ
ที่ตัดสุดมาให้เป็นน้ำถวายน้ำ <coughs> เดี๋ยวไม่ไล่สิตัดสุดย่ำไม่ไล่ไปล่ำถวายเอามันไปล่ำถวายน้ำ ล่ำถวายปู่
ลูกชายเจ้าคือพ่อนงาม
มันเป็นพญานาคเนาะมันก็ล่ำเป็นตัว สายพญานาคต้องลำถวายปู่เป็น
พญานาคน้อย
เด้อแฟน FC ทางบ้านค่ะ ปู่นาโคได้ลงผ่านร่างน้องมิ้นค่ะ น้องมิ้นล่ำถวายค่ะถวายปู่นาโคค่ะเพิ่นได้ลงมาประทับร่างเพิ่นให้โชคให้ลาภลูกหลาน068ล่าง62ค่ะ ถ้าผู้ใด มักกะจัดไปบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แม่ไล่ค่ะ ได้ถ่ายคลิปมาให้แฟน FC ทางบ้านเบิ่ง จังใดก็ขอฝากฟัง ช่องแม่ไล่พารวยนี่เด้อค่ะเป็นช่องใหม่แม่ไล่เปิด ช่องใหม่ๆค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไล่น้ำแน่ค่ะ
เอาเหยียดขาปะ
เอาน้ำเอาน้ำให้กินแน่ ตอนนี้ปูออกจากร่างน้องมิ้นแล้วค่ะ
ฮ้อน
เมื่อกี้เพิ่นล่ำถวาย แล้วลงเขียนเลขเขียนเบอร์ให้
ไปไหน เดี๋ยวนวลจะชูไว้ก่อนนะ จะชู ชุบ
ได้ล่ำถวายให้ปูค่ะเพลงก็จบไปแล้วค่ะ <laughs> ยังไงก็ไม่ไล่ขอฝากฝังแฟน FC ทั้งบ้านแน่มื้อนี้ไม่ไล่บวงสรวงอยู่บ้านค่ะ บวงสรวงให้ปู่ชีพขาวแล้วก็ปู่ศรีสุโธแล้วก็กุมารไข่แล้วก็ปู่อินตาค่ะมื้อนี้ปู่ศรีสุโธบ่ได้ลงมื้อนี้มีแต่ปู่ชีพขาว กับปู่อินตาค่ะลงบอกโชคบอกลาภให้ลูกให้หลานค่ะ สำหรับ ปู่ชีพขาวเพิ่นลงล่างมาไล่มื้อนี้ก็ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานก็652 652 952แล้วก็85กับ14เด้อค่ะเด้อสำหรับของปู่ชีพขาว สำหรับของปู่อินตานั่นปู่ให้2คู่ค่ะปู่อินตาจากกองสลากค่ะเพิ่นให้52บนล่าง85ล่างปู่ว่าบ่ต้องกลับก็ได้ค่ะ
เปรี้ยวๆเลย
ปู่ว่าบ่ต้องกลับก็ได้ค่ะสำหรับของปู่อินตาแฟน FC ทั้งบ้านมักตัวใดก็จัดไปค่ะบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อแม่ไล่ก็เป็นแนวทางให้ แฟน FC ทางบ้านให้ ว่าแฟน FC มักตัวใดชอบตัวใดก็แล้วแต่สิจัดไปแต่สำหรับน้องมิ้นมื้อนี้ปู่นาโคลงประทับร่าง น้องมิ้นนั่งอยู่ซื่อกับปู่มาลงผ่านร่างค่ะเพิ่นลงเพิ่นเขียนให้068ล่าง62ค่ะ นั่นล่ะยังไงก็ให้ แฟน FC ทางบ้าน ลำๆรวยๆกันปังๆแม่ไล่ก็ถ่ายคลิปนี้ ให้แฟน FC ทางบ้านได้เบิ่งจังไดก็ขอฝากฝังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไล่นำนี่เด้อค่ะเด้อช่องใหม่ๆแม่ไลพารวยค่ะ กดเข้าไปเบิ่งได้ค่ะคนติดตามก็ยังบ่ทันหลายค่ะจังใดก็แม่ไล่ขอฝากฝังช่องใหม่นำแน่ฝากฝังแน่ค่ะแฟน FC ทางบ้านก็ได้ จังใดก็ให้ ลูกหลาน FC ทางบ้าน ให้ได้มีโชคมีลาภให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนทุกคนเด้อโอกาสหน้าพ้อกับคลิป แม่ไล่ใหม่มื้อนี้แม่ไล่ถ่ายคลิปให้แฟน FC ทางบ้านเบิ่ง ก็มี ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ทวนอีกแล้วค่ะเด้อทวนอีกเลขปู่ชีพขาวเพิ่นลงพาล่างแม่ไล่มื้อนี้ เพิ่นให้952 652 85แล้วก็14ค่ะแต่ปู่เน้นให้เม็ดเดียวล่าง85เด้อปู่ชีพขาวเด้อเพิ่นว่า14น่ะเป็นตัวแถมว่าซั่นว่าสำหรับปู่อินตาก็เพิ่นก็ให้52บน ล่าง85เม็ดเดียวปู่ว่าบ่ต้องกลับก็ได้ค่ะ ได้แฟน FC ทางบ้านก็ให้ร่ำๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกคนให้ได้มีเงินมีทองให้ได้มีเงินสร้างบุญสร้างบารมีแม่ไล่ก็ขอฝากฝังช่องแม่ไล่พารวยให้แฟน FC ทางบ้านให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไล่นำแน่เป็นช่องใหม่ๆให้แฟน FC ทุกคนทุกคนรวยรวยรวยสาธุสาธุสาธุ